โยโยโยสระโอโยโยเจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่แต่ว่าบองไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บองไม่หนีไปเที่ยวเหรอ มาพร้อมคุณครูเลย
บองตั้งใจมาเรียนกับคุณครูก่อนค่ะเรียนเสร็จแล้วบองจะไปเที่ยวทะเล
ไปทะเลอีกแล้ว จะไปกับใครอีกล่ะทีเนี้ย
นั่นแหละค่ะคุณครูยังไม่ได้พาบองไปเที่ยวทะเลเลยนะคะไปแต่กับเพื่อนๆไม่พาบองไปด้วย
พาไปไม่ได้ เพราะตัวบองอะมีแต่ไฟ ถ้าโดนน้ำเป็นยังไงคะ ช็อตตายเลยทำยังไงล่ะทีเนี้ย บองอะต้องอยู่บ้านนะ บองเฝ้าบ้านนะ
จริงๆบองก็ชอบอยู่บ้านนั่นแหละ
อืม ให้บองเป็นคนเฝ้าบ้าน
เป็นคนเฝ้าบ้าน
อ่ะ มาเรียนกันดีกว่า แต่มีอย่างหนึ่งคุณครูจะบอกอะไรบองรู้ไหม ตอนนี้น้องปหนึ่งเขามีบองเป็นของตัวเองหลายคนแล้วนะคะ
เขามีบองเป็นของตัวเองแล้วเขาจะมาดูบองที่นี่อีกไหมล่ะคะ
มาดูสิคะ
ดูสิคะ
เพราะว่าน้องปหนึ่งก็อยากให้บองอ่ะสอนบองของน้องปหนึ่งให้อ่านเก่งๆเหมือนบองไง ไหนบองลองบอกสิว่าถ้ามีบองอยู่ที่บ้านแล้วต้องทำยังไงกับน้องบองของตัวเองบ้าง
น้องบองชอบอ่านหนังสือค่ะถ้าใครมีน้องบองเป็นของตัวเองต้องพาน้องบองฝึกอ่านหนังสือทุกวันเลยนะคะน้องบองชอบชอบ
อืม งั้นตอนนี้คุณครูสอนอ่านก่อนนะ บองไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะ
บองไปก่อนนะคะ
อ้าว บองไปแล้ว คุณครูได้ข่าวว่าปหนึ่งหลายคนเลย มีบองเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้นะคะ เหมือนที่บองบอกเมื่อกี้ว่าน้องบองเนี่ยชอบอ่านหนังสือ ถ้าใครมีบองไว้ที่บ้านต้องพาบองฝึกอ่านทุกวันนะคะ สอนบองของตัวเองอ่านหนังสือด้วย บองจะได้อ่านหนังสือเก่งๆ ถ้าเราอ่านเก่งบองก็จะอ่านเก่งด้วยนะ ต้องฝึกทุกวันนะคะ พาบองอ่านหนังสือกันนะ วันนี้มาเรียนกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะเรียนสระอะไรกันนะ วันนี้เราจะเรียนคำที่ผสมด้วยสระโอ แล้วมีตัวสะกด มาดูกระดานกันเลยนะ เอากระดานขึ้นมาค่ะ ขอกระดานหน่อย กระดานขึ้นมาแล้ว มาดูสระโอกัน แบบนี้เรียกว่าสระโอ ใครลืมแล้วบ้างคะ สระโอตัวโตโต สระโอมันตัวสูง สระโอต้องตัวสูงกว่าพยัญชนะนะคะ เวลาเขียนเนี่ยสระโอต้องตัวสูงกว่าพยัญชนะสระโอจำง่ายมากเลย สระโอออกเสียงเหมือนตัวโอในภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ตัวโอ สระโอ ใครลืมแล้วบ้างเนี่ย ไม่ลืมนะ สระโอง่ายนิดเดียว อ่ะมาดูสระโอ ตอนที่มันไม่มีตัวสะกดมันก็จะยืนอยู่ข้างหน้าแบบนี้ ตัวโตโต ยืนอยู่สูงเลย สูงกว่าตัวอื่นๆเลยใช่ไหมคะ สระโอ อ่ะไหนลองใส่พยัญชนะเข้าไป แบบนี้สะกดว่ากอโอโก ขอโอโข คอโอโค ได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่พยัญชนะเข้าไปล่ะ สระโอจะเปลี่ยนรูปไหม สระโอจะล่องหนไหม เอ๊ะ สระโอจะเป็นยังไงนะ เหมือนสระเอะ เหมือนสระอะหรือเปล่า มาดูกัน มาดูกัน เอามาคำที่หนึ่ง ตัวอย่างคำที่หนึ่งนะคะ บอโอโบ ใส่กอไก่เป็นตัวสะกดเข้าไปข้างหลัง สะกดว่าบอโอกอโบกบอโอกอโบกสระโออยู่ที่เดิมไม่ต้องแปลงร่าง ไม่ต้องล่องหนอยู่ที่เดิมนะคะสระโอสระโอจำได้ง่ายๆนิดเดียวจำได้นะคะสระโอบอโอกอโบอ่ะมาฝึกอ่านกันเลยดีกว่ามามาเริ่มกันที่แม่กกนะคะแม่กกสะกดด้วยกอไก่เหมือนเดิมวันนี้อ้าวมาทำไมคุณครูถึงบอกว่าเป็นกอไก่ในวันนี้เพราะว่าแม่กกไม่ได้มีเฉพาะกอไก่นะคะแม่กกเนี่ยมีตัวอื่นๆด้วยแต่ตอนนี้เราเรียนแบบเบื้องต้นนะคะคุณครูก็เลยเอาแม่กกเป็นกอไก่ก่อนนะอ่ะมาเริ่มต้นที่แม่กกที่สะกดด้วยกอไก่นะมาคำที่หนึ่งค่ะสะกดพร้อมกัน บอโอกอโบกบอโอกอโบกโบกอ้าวคำต่อไป สอเสือสะกดว่าสอโอกอโศกสอโอกอโศกโศกคำต่อไปพอพานสะกดยังไงคะพอโอกอโพกพอโอกอโพกโพกได้นะคะแม่กบผ่านไปอ้าวต่อไปดอโอดอโดดดอโอดอโดดโดดโดดได้นะคะคำต่อไปค่ะสะกดพร้อมกันขอโอดอโขดขอโอดอโขดโขดโขดหินโขดได้นะคำต่อไปสะกดค่ะสะกดพร้อมกันพอโอดอโพดพอโอดอโพดโพดข้าวโพดได้นะคะอ่ะไปต่อกันคำต่อไปเลยสะกดพร้อมๆกันอย่าให้คุณครูสะกดอยู่คนเดียวนะนักเรียนต้องช่วยสะกดด้วยนะอ่ะสะกดพร้อมกันค่ะอโอบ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 โอบโอบได้นะอ่ะไปคำต่อไปชอโอบอโฉบชอโอบอโฉบโฉบคำต่อไปค่ะขึ้นมาเลยมอโอบอโมบมอโอบอโมบโมบได้นะคะผ่านคำต่อไปกันเลยสะกดพร้อมกันค่ะกอโองอโกงกอโองอโกงโกงโกงคำต่อไปผอโองอผงผอโองอผงและคำต่อไปค่ะยอโองอโยงยอโองอโยงโยงโยงได้นะไม่ยากใช่ไหมคะแต่อย่าลืมว่าต้องสะกดพร้อมๆคุณครูนะคะอย่าให้คุณครูสะกดอยู่คนเดียวช่วยกันนะช่วยกันอ่ะพร้อมคำต่อไปขึ้นมาสะกดว่าจอโอมอโจมโจมโจมคำต่อไปค่ะขอโอมอโขมโขมโขมคำต่อไปฟอโอมอโฟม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 ได้นะคะเอาไปที่คำต่อไปเลยคำต่อไปสะกดพร้อมๆกันค่ะปอโอนอโปนปอโอนอโปนโปนโปนคำต่อไป หอโอนอโหนหอโอนอโหนโหนโหนคำต่อไปค่ะฟอโอนอโฟนโฟนโฟนต่อต่อต่อคำต่อไปสะกดด้วยยอยักษ์สะกดยังไงดอโอยอโดยดอโอยอโดยโดยคำต่อไปหอโอยอโหยหอโอยอโหยโหยโหยและคำสุดท้ายคำสุดท้ายสะกดว่าชอโอยอโชยโชยโชยกลิ่นหอมโชยได้นะคะไปได้เรียบร้อยฝึกสะกดกันแล้วแบบหนึ่งพยางค์ต่อไปมาสะกดกันแบบสองพยางค์ดูบ้างพร้อมนะอ่ะขึ้นมาเลยคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะ กรออะกระถอโอนอโถนกระโถนกระโถนกระโถนได้นะเรียบร้อยนะได้นะอ้าวผ่านไปคำต่อไปดอโองอโดงไม้เอกโด่งดออะงอดังโด่งดังโด่งดังได้นะคะโด่งดังไปได้คำต่อไป นออีวอนิ้วไม้โทนิ้วปอโองอโปงไม้โทโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งได้นะคะนิ้วโป้งไปได้คำต่อไปลออูกอลูกปอโองอโปงไม้เอกโป่งลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งได้นะไปได้คำต่อไปสะกดพร้อมกัน รอโองอโรงรอแอมอแรมโรงแรมโรงแรมโรงแรมได้ไปได้คำต่อไป หออีวอหิวหอโอยอโหยหิวโหยหิวโหยหิวโหยได้นะคะคำต่อไปค่ะ บอโอกอโบกมออือมือโบกมือโบกมือโบกมือได้นะคะต่อไป ขออาวอขาวไม่โทข้าวพอโอดอโพดข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดได้นะคะคำต่อไปค่ะ ตออะดอตัดฟอโอมอโฟมตัดโฟมตัดโฟมตัดโฟมและคำสุดท้ายคำสุดท้ายสะกดพร้อมๆกันจอโอมอโจมตออีตีโจมตีโจมตีได้นะคะโจมตีโจมตีเรียบร้อยสิบคำอีกหนึ่งรอบแบบไม่ต้องสะกดอ่านคำละกี่ครั้งคะคำละสามครั้งพร้อมนะอ่านพร้อมๆคุณครูรอบนี้ไม่ต้องสะกดมาขึ้นมาเลยคำที่หนึ่ง กระโถนกระโถนกระโถน โด่งดังโด่งดังโด่งดัง นิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้ง ลูกโป่ง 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 โรงแรม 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 หิวโหย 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 โบกมือ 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 ข้าวโพด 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 ตัดโฟม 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 และสุดท้าย โจมตี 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 ได้นะคะ เรียบร้อย ฝึกอ่านกันแล้ว ทำอะไรต่อ ไปเขียนตามคำบอกและแต่งประโยคกันค่ะ ดินสอยางลบสมุดขึ้นมา มาเขียนคำ เขียนตามคำบอกกันนะคะ วันนี้ในหมวดของสระโอ เพิ่งเรียนมาเมื่อกี้ยังไม่ลืมใช่ไหม สระโอง่ายๆเลย สระโอตัวโตโตจำได้ใช่ไหมคะ อ่ะมาเลย พร้อมแล้วนะ จับดินสอพร้อมเลยไปที่คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่งคำว่า นิ้วโป้ง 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 เฉลย นิ้วโป้ง เขียนยังไงเอ่ย นิ้วโป้ง นออีวอ นิ้ว ไม้โท นิ้ว โป้ง สระโอ ต้องตัวสูงสูง ปอ ปอโองอ โป่ง ไม้โท โป้ง ไม้โทเหมือนกันเลยนะคะ นิ้วโป้ง ได้ไหมคะ นิ้วโป้ง ตรวจเลย ใครถูกกาถูกนะคะ ใครผิดก็กาผิดไปต่อกันที่ข้อที่สอง ข้อที่สอง คำว่า ลูกโป่ง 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 เฉลย ลูกโป่งเขียนยังไงลูกโป่งลออูกอลูกคำว่าลูกก่อนลอ อู กอ ลูกโป่ง ปอ โอ งอ โป่งไม้เอกโป่งลูกโป่งนะคะคำว่าโป้งกับโป่งคล้ายๆกันเลยใช่ไหมคะแต่แตกต่างที่ไม้เอกกับไม้โทโป้งกับโป่งเห็นไหมคะไปกันต่อที่ข้อที่สามข้อสามคำว่า โรงแรมโรงแรมโรงแรม เฉลยโรงแรม รอโองอโรง รอแอมอแรม โรงแรม ถูกกันไหมเอ่ยโรงแรม ตรวจเลยค่ะ ตรวจแล้วนะได้แล้วไปกันต่อที่ข้อสี่ข้อสี่คำว่า โบกมือโบกมือ โบกมือ เฉลยโบกมือบอโอกอโบก บอโอกอโบก มออือมือสระอือลืมกันหรือยังคะสระอือไม่มีตัวสะกดต้องมีอะไรด้วยต้องมีออ่าง โบกมือ ถูกกันไหม ตรวจเลยนะคะไปกันต่อเลยข้อสุดท้ายข้อห้าข้อห้าคำว่าข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด เฉลย ข้าวโพด ขออาวอขาว ขอ อา วอ ขาว ไม้โทข้าว พอโอดอโพด ข้าวโพด ข้าวโพด ได้ไหมเอ่ย ตรวจเลยค่ะ เอาตรวจเลย แล้วอย่าลืมไปทำเพิ่มอีกสองช่องให้เรียบร้อยนะคะ ช่องแรกใครที่ผิดนะต้องแก้ด้วย และเขียนซ้ำอีกสองช่อง ใครที่ถูกแล้วก็คัดเลยนะอ้าวตรวจก่อนตรวจก่อน ใครแก้ไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอก่อนนะคะ แล้วก็แก้เลยอ้าวแล้วช่องสุดท้ายค่อยไปเขียนเอาหลังจากเรียนเสร็จนะคะ แล้วข้างล่างทำอะไรคะ แต่งประโยคนะ แต่งประโยคเลือกมาสองข้อ แต่งประโยคคุณครูดูแล้วนักเรียนทำได้กันทุกคนแล้วนะคะ แต่งประโยคอ้าวไปกันต่อที่หน้าจอค่ะ เขียนตามคำบอกเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำให้เสร็จครบทั้งสามช่อง แล้วก็แต่งประโยคให้เรียบร้อยนะคะ เอาบองบองมาได้แล้วค่ะ
มาแล้วค่ะคุณครู
เมื่อกี้ฟังอยู่หรือเปล่าคะ คุณครูสอนสระอะไรหรือว่าแอบหลับอยู่
ฟังอยู่ค่ะสระโอตัวโตโต
วันนี้บองอยากเป็นสระโออีกไหมล่ะ วันก่อนอยากเป็นสระโอล่องหนได้แต่สระโอล่องหนไม่ได้
แต่สระโอตัวโตโตนะคะคุณครู
อืมสระโอตัวโตโตอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้บองอ่านอีกดีกว่า
น้องคนไหนที่มีบองเป็นของตัวเองอย่าลืมสอนน้องบองของตัวเองอ่านเยอะๆนะคะ
งั้นบองมามาสอนน้องปหนึ่งอ่านก่อน น้องปหนึ่งจะได้ไปสอนน้องบองของตัวเองต่อนะ เอาคำนี้อ่านว่าอะไรคะน้องบอง
อ่านว่ากระโถนค่ะ
เอาคำต่อไปค่ะ
ว่าโด่งดังค่ะ
เอาคำต่อไป
นิ้วโป้ง ลูกโป่ง โรงแรม หิวโหย โบกมือ ข้าวโพด อ่านว่าตัดโฟม โจมตี
โอ้โหบองเก่งอ่านได้ครบเลย อย่าลืมนะคะ อย่าลืมสอนน้องบองของตัวเองด้วย ให้ฝึกอ่านเยอะๆนะ จะได้เก่งเหมือนน้องบองตัวนี้
อย่าลืมสอนน้องบองของตัวเองด้วยให้ฝึกอ่านเยอะๆนะจะได้เก่งเหมือนน้องบองตัวนี้
แล้วน้องบองนี่เขาเรียกเป็นตัวหรือเป็นคนดีล่ะ
ให้คุณก็ได้ค่ะคุณครูแล้วแต่คุณครูจะเรียกเลยคุณครูขาคุณครูขาตอนอยู่บ้านน่ะน้องปหนึ่งเขาอ่านหนังสือกันหรือเปล่าคะ
นั่นสิคุณครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่บ้านแล้วน้องปหนึ่งเปิดหนังสืออ่านเองหรือเปล่านะ
น้องปหนึ่งค่ะน้องปหนึ่งอย่าลืมอ่านหนังสือทุกวันนะคะวันละนิดก็ได้ไม่อย่างนั้นจะอ่านหนังสือไม่ออกบองช่วยไม่ได้นะ
อืมบองช่วยไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้นะ
อ่าบองช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ ต้องอ่านเองใช่ไหมคะ หนังสือถ้าอยากอ่านได้ต้องอ่านเอง
ช่วยไม่หนังสือถ้าอยากอ่านได้ต้องฝึกอ่านเองแต่มาฝึกอ่านกับคุณครูแล้วก็บองบองได้นะ
อืมบองบองชอบอ่านหนังสืออ่าวันนี้จบแล้วค่ะบอง
เร็วจังนะคะคุณครูบองเพิ่งมาแป๊บเดียวเองโอโยโย่สระโอโยโย่เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่น้องปหนึ่งลืมกันหรือยังคะเจ้าช้างจัมโบ้เราท่องกันทุกวันเลยตอนแรกๆอะสระโอสระโอเจ้าช้างจัมโบ้
อืมเจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นอะไรคะ
ช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่
อืมอ้าวพอแล้ววันนี้เยอะแล้วพูดเยอะแล้วพูดมากแล้วไปได้แล้วลาน้องปหนึ่งก่อน
นี้บองกับคุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมสอนน้องบองของตัวเองอ่านหนังสือด้วยนะใครยังไม่มีน้องบองของตัวเองก็อย่าลืมมาดูบองตรงนี้นะบองมาทุกวันเลย
อืมบองจะมาทุกวันเลย
แล้ววันนี้บองกับคุณครูไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อ้าวไปแล้วไปแล้ว ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก่อนนะคะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วค่ะเจอกันนะ
เจอกันนะ คุณครูขาคุณครูขาปหนึ่งเขามีบองเป็นของตัวเองกันหมดแล้วเหรอคะ
ก็ไม่ได้มีทุกคนบางคนเขาก็มีบางคนเขาก็ไม่มี
ป้าบองกลัวเขามีบองเป็นของตัวเองแล้วเขาจะไม่มาดูบองนะสิคะ
มาสิเพราะว่าบองอ่ะต้องสอนน้องบองของน้องเขาด้วยนะทุกวันเลยส่วนน้องปหนึ่งที่เขาไม่มีน้องบองเขาก็มาดูบองไง
อ่างั้นบองดีใจที่น้องปหนึ่งมาดูบองบองอยากเจอน้องปหนึ่งทุกวันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูให้เจอน้องปหนึ่งทุกวันเลยตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมบองยังเจอไม่ได้นะ